แต้มสวยๆพี่น้องบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าบุ้ย ครับผมกราบสวัสดีมาพบมาพ้อกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมมีเช่นเคยพี่น้อง บ่ได้พบได้พ้อกันโดนเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องมาต่อนกคือเก่าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยพี่น้อง พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะบ้านเมืองเขาเจ้าพามาใส่เบ็ดแต่บ่าวต้องพาพี่พาน้องมาใส่นก กระท่อมกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ เบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยทำเลครับทำเล เบิ่ง เอาเดี๋ยวบ่าวต้องสิพาพี่พาน้อง ไปปักขึ้นหมานบ่าวตองสูตรของบ่าวตองเนาะครับเนาะ ว่าสิหมานบ่หมาน นำมาเบิ่งพี่น้อง ขึ้นหมานบ่าวตองเด้อพี่น้อง มาต่อนกนำกันพี่น้องเด้อ ได้ยินเสียงนกป่าขันอยู่ บรรยากาศ เขียดฮ้องแอบๆพี่น้อง ต้องไฮ่ต้องนาบ้านเฮาพี่น้อง คืนบ่าวตองนี่โอ้ยบ่ต้องห่วงพี่น้องเลย ปากลงนี่เนียนกริบเลย คืนหมานเนาะครับเนาะ ปีไก่ เกือบ100หัวพี่น้องเฮ็ดนำก็บ่ทัน ต้องขอบคุณ FC ผู้เขาเจ้าเอาไปใช้แล้วเขาเจ้า ก็กลับมาเอาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ บอกต่อกัน เนียนแฮงอีหลีพี่น้อง เนียน ย่างผ่านนี่ล้มพวกเลยนี่ นี่แหละผู้ลางคนว่าโอ้25ตามันคือ หลายโพดบ่พอบ่าวต้องว่าพอดีพี่น้อง เพราะว่าเราสิได้ดึงเข้าป่านำ เรียบร้อย เต็มข้อเลย แต้มสวยๆ พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา บุ้ย เถียงนาน้อยพี่น้อง เถียงนาน้อยควายรัก โอเค ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ